สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจาะตู้ลำโพงครับ 6.5 นิ้วครับ และลำโพงแซก4 นิ้วครับ แล้วก็เอาแบบมาครับ แบบมาวางแล้วก็ปากกาหมุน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  ปากกาหมุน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 ดูครับดูเป็นลำโพงแซกครับ4 นิ้วครับ6 นิ้ว 6.5 2 ดอกครับ 6.5 ลำโพงแซก2ครับ 6.5 2 พอได้จุดที่เราต้องการแล้ว เราก็ เอาตะปูมาหมุน ไม่ติดข้างตัวนี้ไม่ติดเท่าไหร่ หมุนไป คราวนี้ไม่ติดเท่าไหร่ครับ ปากกาไม่ออก หาไม่เห็นเลย ปากกาไม่ออกครับตัวนี้ ตัวนี้ออกดีเลยตัวนี้ก็ออกลำโพงแซก2ตัวได้ออกดี ตัวนี้ไม่ยอมออก ทำใหม่ทำใหม่ มาวางล็อกไว้นะหมุน หมุนน็อตทับก่อน หมุนน็อตทับก่อน ก็เจาะไว้ก่อนครับนี่ลำโพงแซก ถึงตรงกลางลำโพงแซก เรา mark ไว้แล้วนี่ 6.5 นิ้วครับ 6.5 นิ้ว ตัวนี้ครับลำโพง 6.5 นิ้วนี่ตัวลำโพงแซกครับ4 นิ้ว ลำโพงแซกตัวนี้4 นิ้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มัน ปากกาไม่ออก แล้วก็หมุนน็อตไปลงตรงนี้ ลำโพง 6.5 นิ้ว 6.5 นิ้วขายในลาซาด้าครับ คนจังหวัดร้อยเอ็ด ลงไปแบบนี้ ลงแบบนี้ครับ นี้พอ มาร์กออกแล้วก็ออกตะปูออก ตะปูออกครับ มีแม่แบบมาแล้ว แม่แบบมาแล้วตรงปูอยู่ตรงนี้ หมุน หมุนน็อตลง หมุนน็อตลง หมุนน็อตลงเรียบร้อยแล้วก็เอา เราเตอร์มาวางไว้ตรงตำแหน่งเก่าของมัน แล้วก็หมุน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 ให้เป็นวงกลม แล้วก็เอา เจาะรูไปอีกนิดหนึ่งครับ 6.5 นิ้วลำโพง 6.5 นิ้ว ลำโพง 6.5 นิ้วลำโพงแซก4 นิ้ว2ตัว อ้าวก็ทำไม่ยากครับ เราเตอร์ตัวเล็กๆนี่ครับวางแบบลง หมุนน็อตตรงกลางแล้วก็วางจุดเก่าของมันที่เรา ขีดปากกาไว้แล้ว เราเตอร์ตัวนี้เราขีดปากกาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะลงจุดนี้ อ้าวจะลงจุดนี้ แล้วก็ พอเปิดสวิตช์หมุนน็อตเข้าไปแล้วเปิดสวิตช์ พอเปิดสวิตช์ แล้วก็จับให้มันหมุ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 นไป จับให้หมุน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 ไป หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆ 6.5 นิ้วครับลำโพงแซก2ตัวขายลาซาด้าคนร้อยเอ็ดครับ วงกลมครับ หุ้มกำมะหยี่ครับ หุ้มกำมะหยี่ ตอกรูเตอร์ของเรามันสั้นไปครับลงไม่สุดเหลืออีกนิดเดียว ไม่ยากนะครับทำง่ายๆ ง่ายๆครับเนี่ยแค่หมุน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 ไป เรา mark ไปเรียบร้อยแล้ว ตัว เราเตอร์ของเราก็ มัน ตอกมันสั้นครับสั้นนิดเดียว ใส่ ไม้15 มิล 30 มิลเข้าไป15 มิล2แผ่นเข้าไป มันก็ ลงไม่ลึกครับนิดเดียว เราเอาออกไปใส่รูมาอีก ขอบคุณมากครับ